อันนี้คือราสีชมพูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ราสีชมพู นี่ครับ ดูใบครับ บนต้นทุเรียนใหญ่ นี่ครับ เป็นราสีชมพูครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นราหมดเลย เราต้องขูดออกแล้วก็ทายา นี่ครับ แผลยังใหญ่อะ ราจับหมดเลยครับ ทุกงาครับผม นี่ครับ บนต้นทุเรียนใหญ่นู่นครับ ต้องทายาครับนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ ราสีชมพู เป็นสีชมพู นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง มันจะทำให้ทุเรียนตายครับ ดูยอดเริ่มโล้นละ ราจับกินครับ งานวันนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ครับ สวัสดีครับผม